มากันเยอะเนาะ
อาจารย์
ต้องการเลขกันนะนะ
ครับ
จ้า
รู้ได้ยังไงล่ะว่าอาจารย์ให้เลขแม่น
โอ
อุ้ยโซเชียลนี่ดัง
้ย ว้า
อุ้ยดังจัด
ไม่ใช่ธรรมดานะอาจารย์คงนี่
ยังไงครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
เรา
เรา
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อืม
ความเฮงความเจ๋งของอาจารย์คง
อืม
ซื้อหวยกันใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
รู้จักแม่น้ำหนึ่งไหม
รู้
<laughs> ทุกคนไปซื้อถูกก็ครึ่งเดียว
อืม
ซื้อไปมันก็อั้น แต่อาจารย์คงเนี่ย
อืม เป็นไง
เจ้ามือบอกว่าจ่ายห้าเท่า
โอ
โอ้
เท่าไฮโลเลย
โห
ถ้าออกนะ
อืม อย่าล้อเล่นนะ
อัน อันนี้ถือว่าธรรมดา
อ่ะ
อืม
อืม
อันนี้แค่เรื่องเลข
อืม
อาจารย์คงยังไม่หมดแค่นี้
อืม
สักเสกเลขยัน สมุนไพรอาจารย์คงเคยกันหรือยัง
ยัง
โอ้โหนี่ไม่รู้จริง
ยัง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 
อ่ะ
นี่ถ้าไม่รู้นี่บอกไม่ได้นะ
อ่ะอ่ะพูดมาพูดมาพูดมา
ยายศรีที่นครสวรรค์
อืม
เป็นอัมพาตครึ่งซีกอย่างนี้
โอ้โหครึ่งซีก
ขาข้างซ้าย
ขาซ้าย
ซ้าย
ขาข้างซ้ายยกไม่ขึ้น
อืม
ก็โถต้องใช้ แขนเนี่ย จับยกขึ้นนี้
ต้องแขนแขนจับยกโอ้
ได้ยาอาจารย์คงไปแค่หม้อเดียวเดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้แขนยกแล้ว
หายเลย
หายเลย แขนก็ไม่มีแรง
อ้าว
อันนี้เล่าให้ฟังขำๆเฉย
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าคนต่อไป
อืม
อ่ะ
เจเสียม จังหวัดราชบุรี
อืม
อันนี้เป็นอัมพฤกษ์ทั้งตัว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ่ะเล่ามา
อืม
เดินไปไหนก็ไม่ได้
อ่ะ
นอนนอน
เวลาจะขี้จะเยี่ยวทีนึงต้องให้ลูกแบกหามไปขี้ไปเยี่ยว
โอ
โอ้โห
้
ตั้งแต่ได้ยาอาจารย์คงไปดื่มแค่หม้อเดียวเท่านั้น
หม้อเดียว
ลุกไปเองเลย
ขี้แตกในที่นอนเลย
โอ้ย
อืม
อันนี้เอาแค่ขำๆเล็กๆน้อยๆ
อย่ามาขำนี่อาจารย์กำลังจะหาเลข
อ๋อ
แต่คนที่สามนี่สำคัญ
เป็นไง
เป็นอัมพาตทั้งตัวเลย
โอ้โห
โอ้
ลิ้นก็แข็งพูดก็ไม่ได้
อืม
อืม
เอายาอาจารย์คงไป ดื่มแค่หม้อเดียวเท่านั้น
เป็นไง
เป็นไงครับ
จากลิ้นแข็งๆพูดได้คำหนึ่ง
โอ้โห พูดว่า
ซิม
สินอ้าวทำไมพูด
ซิมนี่ลูกสาวเขา
อ๋
อ๋
ลูกสาวชื่อซิม
อ
อ
ลูกสาวชื่อซิม
อืม
ลูกสาวเห็นว่ากินยาอาจารย์คงดี
สั่งเพิ่ม
มาซื้อไปอีกสามหม้อ
โอ้โห
สามหม้อเลย
<laughs> พอกินหมดสามหม้อเท่านั้นพูดได้อีกสามคำ
เออ พูดว่า
ถือว่า
ซิมซิมซิม
โอ้ย อันนี้มันพูดซิมสามหนไม่ใช่พูดสามคำ
เออ
คนที่สี่เนี่ยนะ
เฮ้ยพอ
โอ้โห
ไอ้บ้า
เพชรบุรีไงอาจารย์
เฮ้ยไม่ต้องแล้ว
จะโชว์อาจารย์สักหน่อย
โชว์พ่อองนี่
มันสามคำแล้ว
เอามุกไปเล่นยังผิดอีก เอาอย่างนี้ดีกว่าต้องการอยากจะได้เลขเด็ดใช่ไหมล่ะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
โชว์เลยอาจารย์เต็มที่เลยเต็มที่เลยอาจารย์
ฮะ งวดนี้ ยัง งวดนี้อาจารย์คงคิดว่า หวยมันออก ต้องออกตามกำลังวัน
อ๋อ
หนึ่งวันอาทิตย์สองวันจันทร์สามวันอังคาร
ฟังไว้
สี่วันพุธ
หวยออกวันไหนวะ
อ๋อ
หวยออกวันพุธ
เฮ้ยวันพุธ
มันต้องมีเลขสี่
อืมสี่
สี่
สี่ไว้สี่ไว้จด
สี่สี่สี่อะไรอาจารย์
มีผู้ใดมักสี่บ่
โอ้ยก็
ผมเนี่ย
มักสี่บ่
ฮะ ก็มักอยู่
สี่นะ
ใช่
เออ
เขาชอบสี่
ชอบสี่
ชอบสี่
งวดนี้อาจารย์คงมั่นใจมันต้องเป็นหนึ่งสี่
ฮะ
แต่ถ้าจะป้องกันเอาไว้หน่อยก็น่าจะเป็นสี่เก้า
มีสี่เก้าด้วย
มี
อืมสี่เก้าด้วย
หนึ่งสี่เก้าห้าสี่เก้าด้วย
อุ้ยหนึ่งสี่เก้าห้าสี่เก้า
มีใครฝันว่ายังไงไหมเดี๋ยวอาจารย์คงจะ ทำนายความฝันตีเป็นตัวเลข
ฝัน
ฝันว่าไงนะ
ฝันเห็นเป็ด ฝันว่าเป็ดกัด
เป็ดกัด
อืม
เป็ดก็สาม
อัน ใช่
เป็ดไม่ใช่แปดนะอาจารย์
เฮ้ย เป็ดมันก็สามสิ
ทำไมสามมันไม่ใช่แปดเหรอ
ถ้าหากว่าไม่เป็นแปดมันจะเป็นสามยังไงล่ะ สามปี้กัน
อ๋อ
โอ้
สามปีกัน
กลายเป็นแปด
หันหน้าเข้าหากันเป็นแปด
หันหน้าหากัน
ชาวบ้านเรียกว่า
อ๋อ
สามเอากัน
อ๋อ
เป็นแปด
อ๋อ เลขแปดกับเลขสามมันเป็นตัวเดียวกันเออมีส่วน
อ๋อมันอันเดียวกันใช่ไหมแค่หันหลังหากันอ๋อ
ใช่
กัดก็ศูนย์
มี อ้าวไม่ใช่เก้าเหรอ
ฮะ
ศูนย์นี่กัดกับปากกลมกัดเป็นรอยกลม
อ๋อ
ฟันกัดกลมเลย
ใช่
เอาแล้วถ้าเกิดฟันหลอกัดล่ะ
นี่
อืมสงสัยศูนย์ดับนะแม่มะลิ เอา เอาไปซื้อเลย
จ้า
ครับอาจารย์ขอบคุณครับ
รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก
หนึ่งสี่
ถูกอีกแล้วถูกอีกแล้ว
เออโห นี่
อุ้ยแมนอุ้ยแมนมาก
โอ้อาจารย์แม่นว่ะโห
สุดยอด สี่งวดแล้ว
สี่งวดแล้วว่ะ
โอ้โห
นี่นี่แกเดี๋ยวงวดหน้านะเจ๊จะทุ่มเต็มเต็ม
เต็มเต็มเลยเออ
โอ้ ห้าร้อยคูณห้าร้อยไปเลย
จัดไปเลยเจ๊
โอ้ยเก่งว่ะพี่เดี๋ยวไปหาอาจารย์อีก
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นะ
ใครวะ เป็นผู้ที่บอกเลข มันแทงกันจนกูต้องล้มละลาย ฮะ
อาจารย์คงไงเสีย
จริงหรือวะ
ใช่ครับเสีย
อาจารย์คง มันให้เลขแม่นถึงขนาดนั้นเชียวเหรอ ไอ้ตั้ม
ครับผม
ไอ้หนึ่ง
ครับผม
มึงรู้ไหมว่าอาจารย์คงมันอยู่ไหน
รู้ครับเดี๋ยวผมพาไป
อย่างนั้นมึงสองคนพากูไป อาจารย์คง มึงเจอกูแน่ <laughs> เอ๊ะแหละ
ตาม อาจารย์ อันอันเพจแม่น้ำหนึ่งนี่นะ คนติดตามบ่จักล้านเอง
อืม
นี่อาจารย์คงนี่ปะโถ มีแต่คนติดตาม
เออ
ใช่ชะกันล้วนๆและหลังมือหวยออก
อีอ่านี่แกทายอย่างน่าเนาะ
ยังอีกมาทีนี้
อาจารย์คงให้ตรองตรองอยู่แล้วบอกติดตามอะไรชายฉกรรจ์
คือชายฉกรรจ์มาหาอาจารย์มาขอหวยจากอาจารย์
มาขอพ่อหลังหวยออก
กลับมาขอไปซื้องวดหน้าเด้
นี่มึงกำลังสิหามากู หาว่าคนที่มาล่าอาจารย์คงก็บอกหลังหวยออกนะมันเนี่ย
ตา ใช่หลังหวยออกเลยอาจารย์
ยี่ไปไป หิว
ฮะ
หิวแล้วมึงออกไปหาอะไรมากิน
อาจารย์บอกผมเลย อาจารย์อยากกินอย่างหมูเห็ดเป็ดไก่ทุกอย่างผมจัดหาให้อาจารย์ได้หมดเลย
อยากจะกินปลาเค็ม ตรอยไพร ตรอยไพร
อะไรอะไรไป
ปลาแดกปลาร้าตรอยไพร
อยาก ปาด ให้หวยก็ให้แม่นๆเวลาจะกินที่คือจะกินแต่ปลาแดกปลาร้า
ปลาร้านี่แหละมันทำให้ หวยแม่น
โอ้ต้องกินปลาร้าเฮ็ดให้หวยแม่นให้หวยแม่น
เออ ไอ้หวยแม่นเพราะปลาร้ามันเป็นเคล็ดลับ
ย
มึงไปีหาซื้อปลาร้ามา
บ่มีปัญหาเลยผมจัดให้อาจารย์เลย
อืม
จัดแบบแจ่มๆเลยครับอาจารย์
อืม
เอออาจารย์
เอ็ดเด็ดนะ
ผมเมื่อเช้าเนี่ยผมเห็นไก่บินได้ไหมอาจารย์
มึงหาว่า
อีหลีไก่บินได้
คุณเอาอะไรมาพูด
ผมเห็นไก่บินได้ไหม
อีไก่เออ เอาไก่ก็บินได้ตัวเนาะ
มันคือบินได้อาจารย์
อ่ะมันไม่ปีก
โอ้ยผมบ่เชื่อดอก
อ๋อไม่ยังบ่เสือมันมีปีกมันก็บินได้
พระบ่มีปีกคือบินได้
พระบ้านพ้องบินได้
เออเดี๋ยวผมไปหาของให้กิน
เออ มึงสิเล่นว่าพระบิณฑบาตเป็นบ่ พ้องเนี่ยไป
เสียเสีย เสียเสีย ระวังระวังเสีย
อะไร
ใครก็ไม่รู้อันตรายครับเสีย
ระวังทำไมเนี่ยกูไม่ใช่สส
โทษครับ
อยู่เฉยๆมึงอ้าว อ้าวเฮ้ยไม่มาแล้ว
ครับครับครับ
โอ้ยเวรเอ้ยกูไม่น่ามีลูกน้องอย่างนี้เลยว่ะ
โทษครับเสียโทษครับ
โอ้ อะไรของพวกมึงเนี่ย หยุดแล้วมึงก็หยุดสิ
ครับครับเสียครับ
ไม่น่าเลี้ยงพวกมึงเลยว่ะ เฮ้ยอืม เออ เฮ้ย อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โธ่เสี
เออเออ ไอ้คงทางนี้ ไม่โง่นักมึงนี่ ไอ้คง
โอ้มีอะไรกันเหรอเข้ามาเข้ามาอยากจะได้เลขอะไรจากอาจารย์คงเหรอ
มึงจะบ้าได้ไงกูไม่ใช่คนซื้อกูเป็นเจ้า
ฮะ
กูเป็นเจ้า
เป็น เป็นเจ้า
เออ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
อืมลุกขึ้น
ขอบพระทัย
แน่ กูไม่ใช่ห้องแท้
มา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 นั่งมานั่ง
ไปจับตัวมา
เฮ้ย จับอะไร
จับตัวไง
นี่ไม่ใช่ตัวมันเป็นแขน เฮ้ย
มับเข้า
เอาเอาจับอะไรอีก
จับตัว
จับตัว
นี่ไม่ใช่ตัวนี่มันขา
เสือครับ อาจารย์คงไม่มีตัวเลย
เฮ้ย ไม่มีตัวเหรอ ไม่เป็นไรพันลำเอาก็ได้
เฮ้ยมึงจะโง่ทำไมล่ะไอ้เวนจับมาทั้งแขนทั้งขามันนั่นแหละ
ไป
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยปัญญาอ่อน กูก็อยู่แค่นี้จะจับแขนจับขามาทำไมเนี่ย
อืมก็มึงไม่มีตัวกูถึงจะจับแขนจับขา
เฮ้ยมึงก็เดินเข้าไปหาพูดกันก็ได้ยินแล้วเนี่ย
มึง
เฮ้ยไหวไหมเนี่ย
มึง มึง มึงใช่ไหม ที่ให้หวยชาวบ้านเขาถูกกันละนาว จนกระทั่งกูเจ๊ง
แล้วไง
<laughs> นี่กูขอเตือนมึงดีๆนะไอ้คง พูดอย่างลูกผู้ชาย ทีหลังถ้ามึงให้หวยชาวบ้านเขาถูกอีก หัวมึงจะไม่มี
ไป กราบ
ครับเสีย
อะไรวะ เมื่อกี้ตัวก็ไม่มี แล้วนี่เงาหัว ก็จะไม่มีอีกแล้วเหรอ ใจร้ายจังเลยอีตาตา
อะไรวะ ไม่ถูกอีกแล้วงวดเนี้ย
เออสามงวดแล้วเนี่ย
อารมณ์เสีย เฮ้ยยังไงวะอาจารย์คงเนี่ยแก
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
มั่วแล้วเนี่ยมันเริ่มมั่วแล้วเนี่ยเออเอางี้
เอาไง
พรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมาเจอกันแล้วไปลุยแม่งเลยที่นู่นเลยที่อาจารย์อยู่เลย
ดี
เอาไหมเล่นแม่งเลยไปเคลียร์ดูซิมันจะอยู่ป่ะ
เออ
เอางั้นนะไปพวกเราแยกย้ายนะโอเค
ไป ไปไป ไหนวะ
อยู่ไหนวะ นั่น
อ่านี่ไงนี่ไง
หยุดเลย
นี่ไง
เอ๊ะ ฝันเห็นเป็ดตีเป็นสามบ้าเปล่าตีสาม
เออ
เป็ดที่ไหนมึงตีสาม ฮะจะไปไหน
มีปัญหาอะไรแล้วแม่ละเจี๊ยก
โอ้ยแม่มะลิ
มะลิป้ามึงดิ ฮะมึงจะหนีไปไหน
เออหนีไปไหน
มึงไปอธิบายให้มันเข้าใจสิ
เออมา
มาเลยมาเลยมาเลย
พูดมาเลย
มาบอกมา
มาเคลียร์
เดี๋ยวผม
มาเลยมาเลย
เคลียร์ให้
ไปอีก
นี่เลย
นั่น
นี่เลยอาจารย์นี่เลย
ทำไมทำไม
มันหัวกับไอ้เสียคนเนี้ย
ไอ้นี่ด้วย
นี่ด้วย
เฮียนะ
หัวอะไรหัวอะไร
ก็มึงไปบอกให้อาจารย์คงบอกหวยไม่ถูกไง
เฮ้ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
เอาเลย
นี่เลยเสียเลยมันมันหัวกันมันเข้ากัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ย เฮ้ยอย่ามากำแหงกับอาจารย์คงอย่างนี้นะเว้ยเฮ้ย
ทำไม
มึงรู้ซะบ้าง คนอย่างอาจารย์คงน่ะ มีอิทธิฤทธิ์อยู่ยงคงกระพัน ดำดินก็ดำได้ หายตัวก็หายได้
ยังไง
แต่ไอ้แค่ที่จะ วิ่งหนี
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูไม่เกี่ยวนะเฮ้ย
นี่ด้วย
ไม่เกี่ยวไงมึงอะตัวการตัวสิง
ไม่เกี่ยวกูไม่ได้หัวอาจารย์
ว่าแล้วเนี่ยใช่มันแน่ๆเลยเนี่ย
อย่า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 
อย่าอะไร
อย่าเล่นกับเสียนะเว้ย
ทำไม
เสียกูไม่ใช่คนธรรมดา ขอโทษทีอิทธิฤทธิ์มากมาย
อ๋อเหรอ
ดำดินกูก็ดำมาแล้ว
โอ้ยเล่นไปแล้ว
ห่อเหินเดินอากาศกูก็ห่อมันแล้ว
<laughs>
เอาเหรอ นับภาษาอะไร กับกูจะวิ่งหนี